สำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา พร้อมเครือข่ายร่วมมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนในจังหวัดกาญจนบุรี ที่ห้องประชุมราชรถสำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบอุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนในจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีคณะทำงานกลั่นกรองการขอรับจัดสรรเงินค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเป็นสักขีพยานในการส่งมอบอุปกรณ์ให้กับผู้พิการเป็นรถนั่งระบบไฟฟ้าจำนวน 2 ราย และขาเทียมจำนวน 2 ราย โดยมีนางสาวหทัยรัตน์คงชนะขนส่งจังหวัดสุพรรณบุรี รักษาราชการแทนขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์รักวงศ์เวียงเจริญ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา นายอนุชาวรหาร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นางศศิธรอาภรณ์ธนกุล หัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่ง พร้อมสักขีพยานร่วมมอบอุปกรณ์ในครั้งนี้ ทั้งนี้ด้วยสำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีได้เปิดรับคำขออุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ เนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนประจำจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีคณะอนุกรรมการได้พิจารณาอนุมัติและให้ความเห็นชอบการขออุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการจังหวัดกาญจนบุรีเรียบร้อยแล้ว และให้กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนดำเนินการโอนเงินให้โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา เพื่อดำเนินการตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 โดยโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ได้ดำเนินการตามระเบียบเรียบร้อยแล้ว และมีความพร้อมในการส่งมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการแก่ผู้ยื่นคำขอ เพื่อให้ความช่วยเหลือกับผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัย จากการใช้รถใช้ถนน ได้มีความสะดวกในการดำเนินชีวิตต่อไป